สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงโรสลิน จันทาค่ะ อยู่ชั้นอนุบาลสามค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อ อนุติดาเนียมหุ่นอยู่อนุบาลสามค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐกรโสภาอยู่อนุบาลสามค่ะ ผักไร้สารพิษกันนะคะ
เดินมาก็ร้องเมียวเมียวอยู่ดีๆก็อยากเป็นแมวเมียวเมียวเมียวออกเดินทางท่องโลกใบใหญ่ อยากจะน่ารักเหมือนเมียวเรียกก็มาไม่บนเดียวเดียวเดียวจะมีใครสนใจแมวขี้เหงา จะมีใครเอาไปเลี้ยงดู หน้าแมวก็ดูมูทูแต่ดูยังไงก็ไม่เบื่อแค่อยากมีคนที่ข้างกายไม่มีวันจะทำร้ายให้ใคร ต้องเสียใจ ก็แค่เด็กเมียวเมียวสักแป๊บเดียวก็เดินมาชอบให้คนเรียกมาหาเป็นพวกแมวเหงาใจ อยากเป็นเจ้าเมียวเมียวที่ชอบขอแค่ใครใครลูบใต้คอก็เพลินใจเป็นแค่นี้พอ ถ้าได้เป็นแมวมุ้งมิ้งจะได้ใส่กระดิ่งกรุ้งกิ้งกรุ้งกิ้งวิ่งไล่ตามผีเสื้อตัวใหญ่ หากได้เป็นแมวสงสัยน่าจะมีผู้คนมาหลงไหลแต่จะมีใครสนใจแมวอย่างเรา จะมีใคร
จะรดน้ำผักด้วยน้ำต้มควันไม้ค่ะ
เอาไปเลี้ยงดูหน้าแมวก็ดูมูทูแต่ดูยังไงก็ไม่ เบื่อแค่อยากมีคนที่ข้างกายไม่มีวันจะทำร้ายให้ใคร ต้องเสียใจ ก็แค่เด็กเมียวเมียวสักแป๊บเดียวก็เดินมาชอบให้คนเรียกมาหาเป็นพวกแมวเหงาใจ อยากเป็นเจ้าเมียวเมียวที่ชอบขอแค่ใครใครลูบใต้คอก็เพลินใจเป็นแค่นี้พอ สี่ขาเดินมาตากลมบักแบวหน้าตาก็หวานเหนียวมาหาคนเอาใจชอบทำมาเป็นคอเคลียนวลเดียนางไงท้องอ่อนเพลียมาถูถูไถไถ
ปลูกผักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำสลัดกินกันนะคะ
ก็อยากเป็นเจ้ามาเหมียวแสนซนที่ทำให้ผู้คนนั้นเข้ามาหลงไหล มะเหมียวสุดแสนจะ happy ชีวิตมันดีดีไม่ใช่มนุษย์มาเอาใจ จะมีใครเอาไปเลี้ยงดู หน้าแมวก็ดูมูทู แต่ดูยังไงก็ไม่เบื่อ แค่อยากมีคนที่ข้างกาย ไม่มีวันจะทำร้ายให้ใคร ต้องเสียใจ ก็แค่เด็กเมียวเมียวสักประเดี๋ยวก็เดินมา ชอบให้คนเรียกมาหา เป็นพวกแมวเหงาใจ อยากเป็นเจ้าเมียวเมียวที่ชอบขอแค่ใครใครลูบใต้คอก็เพลินใจ เป็นแค่นี้พอ
อร่อยค่ะ
เป็นแค่เมียวพอ ก็แค่เด็กเมียวเมียวสักประเดี๋ยวก็เดินมา ชอบให้คนเด็กมาหา เป็นพวกแมวเหงา
วันนี้สลัดผักของเราอร่อยมากเลยค่ะ ผักมีประโยชน์มากเลยค่ะ
เพื่อนๆอย่าลืมกินผักกันเยอะๆนะคะ